ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่เปิดหัวศึกเกียรติเพชรนะฮะ หรือว่าศึกกาเล็กซี่นะฮะ ประจำวันอังคารที่สามสิบมีนาคมนะกรรมการรวบรวมไปคะแนนแล้วก็ แล้วก็หันไปชูมือ โอ้ ชูสวนนะครับชูสวนนะครับ ชูสวน โอ้โหชูสวนครับชูสวนครับราคาดิชูสวนราคาเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตังค์ก่อน โอ้โห ชิบหายวายป่วงแล้ว ตาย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  เอาบรรยากาศหลังเกมนะ ก็เป็นช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับระหว่าง ยอดพรัญชัยกับดาบดำปตททองทวีนะเป็นคู่เอกนำรายการศึกเกียรติเพชรตัวประจำวัน อังคารที่สามสิบกุมมีนาคมสองห้าหกสี่นะก็โอ้โหเนี่ยยอดเนี่ยมาโดนหมัด ยกสามนะมาโดนหมัดยกสามโดนนับแปดนะ อ๋อยกสี่โทษทีนะ ต้นยกสี่นะมาโดนนับต้นยกสี่แล้วก็มา มาแลกแล้วก็ มาได้เมานะมาได้เมาแต่ว่าพอยกห้าก็มาเดินไล่ต่อยหมัดก็ไม่ทันนะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วก็ถือว่าน้องเขาสู้ได้เต็มที่นะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยหยุดไปนานน่าจะประมาณสามเดือนกว่านะถ้าถ้าจำไม่ผิด ก็ถือว่า ก็ว่าต่อได้ได้สนุกนะคู่เอกวันนี้ ก็กรรมการรวบรวมใบคะแนนแล้วก็ให้ทางดาบดำปตททองทวีนะเป็นฝ่ายชนะยอดพลันชัยไปได้นะสำหรับคู่เอกประจำค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศหลังเกมนะ ก็เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศหลังเกม สี่สิบแปดสี่สิบเก้าทั้งสามเสียง ก็ไปพลาดนะต้นยกสี่ไปพลาดโดนหมัดเนี่ยก็ถือว่าเนี่ย จริงๆราคาเนี่ยบนล็อกเนี่ยเป็นต่อไกลมากเลยนะยกหนึ่งสองสามนี่เป็นต่อประมาณ เอ่อสามหนึ่งไปถึงมีมีมีถึงสี่หนึ่งนะสี่หนึ่งห้าหนึ่งก็ก็ก็มีต่อปรับลายนะ ก็ อย่างที่ว่าน้องเขาหยุดไปนาน ประมาณน่าจะประมาณสามเดือนกว่าสภาพร่างกายมันยังอาจจะไม่เข้าที่แต่ว่าน้องเขาต่อยได้ดีนะวันนี้ต่อยได้สนุกมาก อ่ะเป็นไงบ้างยอด อ่ะแบบยังไงรู้สึกแบบยังแบบอืดๆใช่ไหมดูท่าทางมาพลาดช่วงไหน ต้นยกสี่มึนเลยไหม แต่ว่าเราก็มาทำได้ดีนะช่วงปลายยกนะราคาก็บนล็อกนี่ไหลลองเลย ก็ เวทนี้ยังยังพอไหวไหมเวทนี้ได้นะ ฝากอะไรถึงพี่น้องแฟนมวยบ้างไหม
ก็ขอโทษทีมงานทุกคนขอโทษ ทุกกำลังใจครับวันนี้ผม ยังไม่ทำไม่เต็มที่ผมครับ
โอเคน้องขอบคุณมากครับสู้ๆน้องนะ
ขอโทษครับ ครับ
มีโอกาสไปหน้าแก้มือไหม
ได้ครับ
สีสีมากเลย
ได้
ผมชกกันมาออกมาสนุกมากแฟนมวยชมแล้วคู่นี้ เป็นเวทเดิมนี้ใช่ไหมถ้าเจอกันไฟหน้า
ครับร้อย
ร้อยยี่สิบ
อ่ะพี่บักโจ้วันนี้น้องเขาเป็นไงบ้าง
ครับ ก็
พลาดนิดเดียว
พลาดครับพลาด
ยกสี่
พลาดเนาะ
พลาดแต่ว่าถามว่าน้องก็โชคดีอะนะ
ครับ
ใช่
แต่เราไปพลาดโดนหมัดลูกนั้นลูกนั้นเขา
ก็ดูช่วงแรกดูคุมเกมมวยน่าจะ
เขาไปโดนเจาะขาแยกขา
อืม
ขาเจ็บนิดหน่อย แล้วจังหวะลูกนั้น เราไปโดนพลาดโดนขาแล้วเด้งเชือกพอดี อืม เด็กมันไม่ออก
อ่ะขอบคุณมากพี่บักโจ้ครับ
ครับครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดู ดาบดำนะ
จะรับอัดฉีดว่า
อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้างน้องชายวันนี้
ครับ วันนี้ก็พูดต่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
เหรอพอพอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ยังไม่พอใจครับอืดๆเลยครับ
อืดๆหน่อยใช่ไหมเรามาได้มาได้นับช่วงช่วงไหน
ครับครับ ไปต้นยกสี่หรือปลายยกสี่มัน
ต้นยก
ต้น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 ยกสี่
จำไม่ได้
เราขึ้นไปเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราเป็นรองราคานี่โหหลายหลายหนึ่งเลยเหรอ
โอ้มีคนทักมาว่าลองให้มือหักเลยครับ
เหรอ
เป็นรองสองหนึ่งถึงสามหนึ่งไม่รู้ครับ
ยกสามนี่เราไปลองถึงสี่หนึ่งนะ
อ๋อครับ
เออ แล้วเรามา
ไม่รู้เรื่องหู
จังหวะนั้นเนี่ยมันมันจังหวะยังไงนะเล่าให้ฟังหน่อยคือเขาเด้งเชือกมาพอดีหรือว่ายังไง
จังหวะนั้นมันจำจำจำไม่ได้ครับ
เหรอ
เราต่อยตามเกมอย่างเดียวครับ
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่าเจาะยาง
มันอยู่ที่จังหวะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ
เด้งเชือกมาโดนพอดี
มันเด้งเชือกมาโดนพอดีแล้วก็บวกบวกแรงหมัดนะ
อ่า
มันก็เลยทำให้หนักขึ้นก็หล่นไป
ครับ
แล้วแล้วช่วงช่วงปลายยกนี่เรามาโดนโดนหมัดเหมือนกันเรามีอาการเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดไปนิดนึง
รู้สึกว่าจะแลกเลย
แล้วกะว่าจะว่ากะว่าจะเลขเลย
จะแลกเลยครับ
เขาบอกว่า
เพราะว่าอาการแกยังเมาๆอยู่ครับ
อ๋อ เขาบอกว่าเนี่ยขออยากจะขอแก้มือน้องว่าไงบ้าง
ได้ครับได้ครับ
น้ำหนักเดิมไหมร้อยยี่สิบไหม
ได้ครับน้ำหนักเดิมครับ
ได้เนาะ นี่ถ้าไปต่อยช่วง
แต่ถ้ากลางวันขอร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อถ้าเป็นกลางวันขอร้อยยี่สิบเอ็ดนะ
ใช่ครับแต่ว่ากลางคืนน้ำหนักนี้ครับ
วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่
สองหมื่นหรือเปล่าไม่รู้
สองหมื่นนะ
ใช่ครับ
ได้สองหมื่นอ่ะฝากอะไรถึงพี่น้องที่ติดตามเชียร์เราบ้าง
สองครับ ครับผมวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับติดตามผลงานไปเรื่อยครับ วันนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับครับไปต่อไปจะเต็มที่กว่านี้ครับ
ครับ
เอาครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย